การชุมนุมของมวลมหาประชาชนภายใต้การนำของกปปส.ได้ผ่านพ้นมามากกว่า 193 วัน หรือต่อเนื่องยาวนานกว่าการชุมนุมเมื่อปี 2551 ของกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย วันนี้ประเทศอยู่ในสภาพที่ไม่มีนายกรัฐมนตรี จึงมีคำถามตามมาว่ารัฐมนตรีรักษาการที่เหลืออยู่ยังมีความชอบธรรมที่จะบริหารราชการแผ่นดินต่อไปอีกหรือไม่ ประเทศไทยเข้าสู่ภาวะสูญญากาศทางการเมืองหรือยัง ประธานวุฒิสภาคนใหม่ควรมีบทบาทอย่างไรในภาวะวิกฤต หรืออำนาจอธิปไตยกำลังจะกลับคืนสู่มือของปวงชนชาวไทย การปฏิวัติประชาชนมีอยู่จริงและจะเป็นจริงหรือไม่
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ปฏิรูปประเทศไทยกับมหาวิทยาลัยรังสิต คิดว่ายังสำคัญและจำเป็นที่เราเกาะติดสถานการณ์การเคลื่อนไหว เราคิดว่านี่เป็นระยะผ่านที่สำคัญของสังคมไทย ความหวังหลายเรื่องช่วยกันพิจารณาแล้วจะได้ให้เกิดเป็นจริง ในครั้งนี้ทางรายการได้เรียนเชิญผู้ที่ทำงานมาหลายฐานะนะครับ อาจจะกล่าวได้ว่าเริ่มตั้งแต่เป็นนักเคลื่อนไหว ตั้งแต่สมัยเป็นนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เป็นนายกสโมสรนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก่อน 14 ตุลาคม 2516 ท่านนี้ยังได้เป็นนักหนังสือพิมพ์ นักวิเคราะห์สถานการณ์ จนถึงนักปฏิวัติ ในช่วงหลังก็ทำหลายเรื่องนะครับ เป็นอดีตรองเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งด้วย ผมเรียนเชิญคุณพิรุณ ฉัตรวณิชกุลมาพูดคุยกันให้กับท่านผู้ชมในโอกาสนี้ครับ สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับคุณชาญวิทย์สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ
ได้พูดคุยกับพี่ไปครั้งก่อนในรายการนี้
ครับ
ผ่านมาระยะหนึ่ง ผมอยากเรียนถามพี่ว่าพี่คิดว่าการเคลื่อนไหวของมวลมหาประชาชนมาถึงวันนี้ เป็นทิศทางที่ถูกต้องไหม
ก็ประสบความสำเร็จ
ครับ
ในเรื่องด้วยกัน
ฮ่า
คือจะถูกไม่ถูกนี่เราดูว่า มันประสบความสำเร็จหรือไม่
ฮ่า
เรื่องตั้งแต่ นะครับ ทำให้นายกรัฐมนตรีนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยนะครับ
ครับ
ยุบสภา นะครับ มาจนถึงวันนี้เนี่ย
ตั้งแต่ 9 ธันวา
ใช่
ครับ
ก็ได้เกิดเหตุการณ์ที่ เราจะเห็นว่า ทางมวลมหาประชาชนเนี่ย เรียกว่าสะสมชัยชนะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
มาตามลำดับ
ฮ่า
นะครับมาจนถึงวันนี้ นะครับ นายกรัฐมนตรีไม่สามารถอยู่ในตำแหน่งได้อีกต่อไป
ครับ
นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นชัยชนะ ที่มีลักษณะชี้ขาดสถานการณ์นะครับ
ฮ่า
ว่าหลังจากนี้ไปเนี่ย มันจะออกมาในรูปไหน แต่ก็ถือว่าทั้งหมดนี้เป็นผลงาน
ครับ
ร่วมกันของ ผู้ที่ต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย
ครับใช้คำว่าปฏิวัติประชาชนถูกต้องไหมครับ
ก็เป็นสิ่งที่มวลมหาประชาชนเนี่ยใช้มาโดยตลอด
ฮ่าฮ่า
นะ แล้วก็เข้าข่าย ถึงแม้อาจจะมีคน พูดยอกย้อนอยู่บ้างว่า เวลาพูดเรื่องปฏิวัติประชาชน แต่ทำไมบอกว่าจะปฏิรูป คือมันดูเหมือนจะกลับกันหน่อยหนึ่ง
ปฏิวัติเพื่อปฏิรูป
ใช่ นะแต่ผมคิดว่าเรื่องพวกนี้ อย่าไปถือสามาก
ครับ
มันก็เป็นการเสนอความคิดที่ค่อยๆสุกงอมขึ้นตามลำดับ
ฮะ
นะครับ ผมคิดว่าสังคมไทย โดยลึกๆก็ยังกลัวคำว่าปฏิวัติอยู่บ้าง
ฮ่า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 
นะครับ แต่บางครั้งมันหลุดปากออกไปแล้วว่าเป็นการปฏิวัติประชาชน
ครับ
ซึ่งผมก็คิดว่าก็ไม่แปลก นะครับ แล้วก็มีลักษณะที่มีการเปลี่ยนแปลง
ฮะ
นะเมื่อก่อนเราคิดแต่ว่าปฏิวัติเนี่ยต้องใช้ความรุนแรง
ครับ
แล้วปฏิวัติอย่างฉับพลัน
ฮะ
นะครับเป็นการ
ถ้าไม่ใช้ความรุนแรงไม่จะเรียกว่าปฏิวัติ
ใช่ครับ
ฮะ
ไป อธิบายตามแนวคิดเดิมๆอยู่เหมือนกัน
ฮ่าฮ่าฮ่า
นะซึ่งผมก็คิดว่าขณะนี้เนี่ย มวลมหาประชาชนมีความคิดที่อยากจะปฏิวัติ
ครับ
แต่คิดว่าปฏิวัติเนี่ย ไม่ใช่ออกมาในรูปแบบเก่า ไม่ได้ลากรถถังมานะครับเชื้อเชิญทหารบ้างแต่ก็เชื้อเชิญให้ทหารออกมาเนี่ยทำตามหน้าที่
ฮะ ไม่ใช่สนับสนุนให้เกิดการรัฐประหาร
มีลักษณะที่พยายามปราม
ฮ่า
อยู่โดยตลอดนะฮะ
ฮ่าฮ่า
ว่าเอ้ยทหารอย่าถือโอกาสตรงนี้มา
ฮะ
รัฐประหารหรือมาปฏิวัตินะ
ครับ
ครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของความคิด ที่มีภาพเดิมเหมือนกัน ว่าถ้าทหารปฏิวัติลักษณะเดิมแล้วเนี่ย
ฮะ
จะไม่ดี
ฮ่าฮ่าฮ่า
นะฮะแต่ขณะนี้ก็มีบางแนวคิดว่าให้มองทหาร ในแนวคิดใหม่ๆบ้าง
ครับ
นะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องดูพัฒนาการต่อไปครับ
ซึ่งเป็นความรู้สึกนึกคิดต่างจากการมองทหารของผู้เคลื่อนไหวใน 40 กว่าปีที่ผ่านมา
ทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไป
ครับ
การแสดงออกของแต่ละฝ่ายนะฮะ
ฮะ
ก็มีลักษณะที่เปลี่ยนไปจากเดิมเนี่ยมาก
ฮะฮะ มีความห่วงกังวลกับสถานการณ์อะไรบ้างไหมในมุมมองของพี่พิรุณ
ห่วงกังวลก็คือฝ่ายที่ยังก่อสถานการณ์รุนแรง
ฮ่าฮ่า
การลอบยิง ถ้าเราจำได้ตั้งแต่คุณชาญวิทย์เป็นหนุ่ม ผมทำอธิปัตย์เนี่ย
ฮะหนังสือพิมพ์อธิปัตย์
โดนระเบิดแบบนี้เลยแบบที่มหาวิทยาลัยรังสิตโดนเลย
ฮะฮะฮะ ครับ
ยิงลงหลังคา
ฮะ
ของอธิปัตย์นั่น เป็นสังกะสีนะครับ ก็คือโรงพิมพ์เนี่ย2แห่งด้วยกัน
ฮะฮะ
นะจากตลาดน้อยไปจนถึงบพิตร
ครับครับ
นะครับโดนระเบิดมาทั้งนั้น
ฮะ
แล้วก็ช่วงที่เราเป็นนักศึกษาเนี่ยความจริงความรุนแรงเนี่ยเกิดขึ้นมาก
ฮะ
นะครับ ที่สำคัญก็คือว่าความรุนแรงครั้งนี้เนี่ยใครๆก็มองว่าเป็นความรุนแรงที่เกิดขึ้นจากฝ่ายที่กุมอำนาจรัฐอยู่
ฝ่ายที่สนับสนุนรัฐบาล
ใช่
ฮะ
นะครับเมื่อเป็นฝ่ายทำซะเองแบบนี้เนี่ย
ฮะ
ก็ยิ่งซ้ำเติมสถานการณ์เนี่ย
ฮะ
นะครับให้มันดู ไม่ดีไม่งาม
ครับ
เมื่อจะต่อสู้ทั้งสองฝ่ายโดยยิ่งเนี่ยทางฝ่ายรัฐบาลขณะนี้ พูดมากที่สุดเรื่องประชาธิปไตย
ฮะ
นะครับแต่กลับใช้วิธีการ
ฮะ
ที่แม้แต่ทรราชบางแห่งเนี่ยยังไม่ใช่นะครับ
เขาบอกเขาไม่ได้ทำ
ที่บอกไม่ได้ทำก็ต้องพิสูจน์เพราะตัวเองอยู่ในฝ่ายที่ต้องควบคุมดูแล
ฮะ ฮะ
ต้องเอาผู้ที่กระทำเนี่ยออกมาให้เห็นเลยว่าไม่ใช่พวกเดียวกับตัวเอง
หลายครั้งหลายหนแม้แต่มีคลิปเลยว่ายืนยิงขึ้นไปบนรถคุณสุทินเสียชีวิต
ครับ ใช่ครับ
วันนี้ยังจับไม่ได้
ใช่ครับเพราะฉะนั้นอันนี้ฝ่ายอำนาจรัฐเนี่ย ซึ่งมีทรัพยากรเต็มที่
ฮะ
นะฮะทั้งฝ่ายข่าวกรองสันติบาลทั้งข่าวกรอง สภาความมั่นคงต่างๆเมื่อมีเครื่องมืออยู่อย่างนี้
ฮะ
ต้องพิสูจน์ออกมาให้ชัดว่าไม่ใช่เป็นผู้กระทำเสียเอง
ถ้าปล่อยสังคมแบบนี้แล้วเราจะไปเชื่อมั่นในสวัสดิภาพของประชาชนได้ยังไง
ครับอันนี้เป็นเรื่องที่ผม ว่าห่วงใยคือห่วงใยเรื่องนี้
ฮะ ครับ ฮะ
แล้วจะทำให้การหาทางออก นะครับอย่างที่เป็นประโยชน์ต่อทุกฝ่ายเนี่ยมันจะเป็นไปไม่ได้
ฮะ ฮะฮะ
ครับ
ครั้งนี้ไม่ได้เพียงแค่การชุมนุมของมวลมหาประชาชนซึ่งก็เหมือนกับหลายครั้งที่ผ่านมายังมีองค์ประกอบอื่นทำให้สถานการณ์เปลี่ยนแปลงเช่นเรื่องของศาลเรื่องขององค์กรอิสระ
ครับ ครับ
พี่มองว่ายังไง
เรื่องของศาลเนี่ย ความจริงเราก็จะพูดได้ว่าอำนาจอธิปไตยนี่นะครับ
ครับ
ถึงแม้บอกอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทย
ฮะ
แต่ก็เป็นการใช้อำนาจอธิปไตยเนี่ยผ่าน รัฐบาล
ฮะ
ผ่านสภานิติบัญญัติและก็ศาล
ครับ
ความจริงทั้ง3ส่วนนี้นะครับ เป็น ทั้ง3ส่วนที่
สามเสาหลักเนี่ย
ใช่ครับที่ทำให้ประเทศเราเนี่ย
ฮะ
สามารถปกครองบ้านเมืองบริหารราชการนี้อยู่ได้
ครับ
นะเมื่อเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยขณะนี้รัฐบาลเนี่ย ต้องถือว่ารัฐบาลไม่มีแล้ว
รัฐบาลบอกว่าเขายังอยู่ไม่ใช่สูญญากาศ
ก็เป็นที่ พิสูจน์ได้ว่า แม้จะมีการอ้างอิงว่ายังอยู่แต่ก็ไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่เช่นที่รัฐบาลทั่วๆไปเนี่ย
ฮะ ฮะ
จะสามารถทำได้
ฮะ
คือถ้าจะบอกว่ายังไม่ตายเนี่ยก็เรียกว่าอยู่ ICU แล้วล่ะ <laughs> ทางสภานิติบัญญัติได้เห็นชัด
ฮะ
นะครับ จะว่าปอด
ไม่มีสส
ข้างหนึ่งหายไปแล้ว
ฮะฮะ
นะฮะหรือไตข้างหนึ่งก็หายไปแล้วมันเหลือครึ่งเดียว
ฮะ
นะครับทีนี้จะส่งเสริมให้สิ่งที่คงอยู่เหล่านี้เนี่ย
ครับ
นะครับได้สามารถปฏิบัติหน้าที่ร่วมกับฝ่ายตุลาการ
ครับ
จะเห็นว่าไปแล้วเนี่ยขณะนี้ฝ่ายตุลาการเนี่ย เรายังไม่ได้ให้ฝ่ายตุลาการออกมาแสดงบทบาท
ครับ
ที่จะ รับใช้ประเทศในการหาทางออกให้กับประเทศชาติเลย
ฮะ
นะครับถ้าหากว่า ฝ่ายนิติบัญญัติที่เหลืออยู่คือทางวุฒิสภา
ฮะ
กับทางตุลาการประมุขฝ่ายตุลาการนะครับได้ร่วมกันหาทางออก
ฮะ
ก็จะเป็นเรื่องดี ในเรื่องของตุลาการนะครับผมก็ยังเห็นว่า ยังมีการเข้าใจผิด ว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นเพียงองค์กรอิสระ ความจริงศาลรัฐธรรมนูญนี่เป็นส่วนหนึ่งของฝ่ายตุลาการ
ไม่ใช่ ฮะฮะ
นะครับไม่ใช่ปปช.
ครับ ฮะ
ไม่ใช่กกต.
ฮะ
อันนั้นเขาเรียกองค์กรอิสระ
หมิ่นอำนาจศาลก็ยังมีอยู่นะครับศาลรัฐธรรมนูญนี่
ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องถือว่าการตัดสินการดำเนินการของศาลรัฐธรรมนูญ
ฮะ
นะครับที่ทำไปเนี่ย อันนี้เป็นการทำหน้าที่ของฝ่ายตุลาการซึ่งทุกฝ่ายเนี่ย
ครับ
ควรจะให้การเคารพ
ฮะพี่พิรุณครับผู้ที่ไม่เห็นด้วยกับทางออกที่กำลังเดินไปอยู่นี้เขาบอกว่ามันไม่เป็นประชาธิปไตย
ครับ
จริงๆแล้วพี่คิดว่ามันคืออะไร
ก็เป็นเรื่องที่ ฝ่ายที่ยืนยันเรื่องนี้
ครับ
จะพูดแบบนี้
ฮะ
มาโดยไม่ได้คำนึงถึงเหตุผลอื่นๆนะครับเหมือนกับพยายามปิดหูปิดตา
ครับ ฮะ
นะฮะไม่ยอมรับว่าสิ่งที่กำลังทำอยู่เนี่ยมันเป็นปัญหาที่จะทำให้ประเทศชาติเนี่ยอยู่รอดได้ยังไง
ฮะ
นะครับแล้วก็จะต้องมองเห็นว่าส่วนต่างๆที่ดำเนินอยู่เนี่ย เราก็อยู่ในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยที่ค่อยๆพัฒนาขึ้นมาเนี่ย
ฮะ
ตามลำดับ แต่ว่าระบอบประชาธิปไตยของทุกประเทศนะครับก็จะมีขั้นตอนมีบางช่วง นะครับที่อาจจะใช้สิทธิเสรีภาพนะครับในบางเรื่องบางระดับนี้ไม่ได้
ฮะ
แต่ไม่ได้หมายถึงว่าการใช้สิทธิเสรีภาพในบางเรื่อง บางระดับไม่ได้เนี่ยจะไม่เป็นประชาธิปไตย
ฮะ
นะครับ
ฮะสอรสและ DSI ที่มาทำกับสอรสตอนนี้เนี่ยเขามีฐานะยังไงเนี่ยพี่
สรสขนาดนี้เนี่ยน่าจะถือว่า ไม่ได้ถูกต้องตาม กฎหมายใดๆเลย
ฮะ
ถ้าหากมองว่าสรสเนี่ย แต่งตั้งขึ้นมาตามคำสั่งนายกรัฐมนตรี
ฮะ
ซึ่งขณะนี้นายกรัฐมนตรีนี้เขาพ้นไปแล้ว
ไม่มีแล้วฮะ
นะครับการเบิกจ่ายงบประมาณการตั้งอะไรต่างๆขณะนี้เนี่ย
ฮะ
ก็เป็นเรื่องที่ค้างอยู่ที่เห็นว่าใช้จ่ายโดยที่ยังไม่เคยมีการ ตั้งฐานะขึ้นมาก่อน
ฮะ
ขณะนี้พูดได้ว่าสรสเนี่ย นะครับน่าจะเป็นองค์กรเถื่อนด้วยซ้ำไป
ฮะ
นะที่ไม่สามารถที่มาปฏิบัติหน้าที่
ครับ
นะครับสตง.ก็ดีฝ่ายที่จะจ่ายเงินเดือนให้สรสก็ดีขนาดนี้จะไม่ยอมจ่ายให้นะครับ
ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า
แล้วก็ DSI เนี่ย
ครับ
ที่เข้าไปอยู่ในสรสเนี่ยก็ฉวยโอกาส ให้เบี้ยเลี้ยงพวกตัวเองเนี่ย
อ่า
วันละ 3,000 กว่าบาทเนี่ย
ฮ่า
คนทั่วไปทำงานวันละ300 บาท
ฮ่า
แม้แต่ตำรวจเนี่ยมาเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายเนี่ยในวันละ700 บาท
แต่ผมเห็นข้าวกล่องแห้งแล้งมากเลยฮะฮะ
ครับ เจ้าหน้าที่สรสเนี่ยได้ไป 3,000 กว่าบาท
โอ้โห
แล้วขณะนี้เนี่ยบานออกมาเนี่ย
ฮะ
เป็นระดับร้อยล้านขึ้นไปแล้วนะครับ
ฮะ
หมายถึงเฉพาะที่จะต้องจ่ายให้ กับผู้ที่มาจาก DSI
ฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นองค์กรต่างๆเหล่านี้ต้องถึงเวลาแล้วว่าให้ขณะนี้คุณยังมีอำนาจหน้าที่อยู่หรือเปล่า
ฮะ
และที่คุณออกมาแถลงอยู่ทุกวันนี้นั่นคืออำนาจหน้าที่ของคุณนะ
ฮะ
ไม่เห็นคุณไปทำอย่างอื่นเนี่ย
ฮะฮะ
ที่จะทำให้เกิดความสงบขึ้นมา ในบ้านเมือง
ครับ พี่พิรุณครับประเด็นเรื่องระยะผ่านนี้ดูจะเป็นประเด็นที่ควรจะต้องคุยกันให้ชัดนะครับ
ครับ
สังคมเราควรจะรับรู้ร่วมกันความเห็นต่างไม่ใช่ปัญหาแต่จะผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงยังไงอีกหลายเรื่องขอพี่พิรุณที่จะคุยกันต่อในช่วงหน้า
ครับ
ท่านผู้ชมครับติดตามตามติด มหาประชาชนที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่ในขณะนี้ เพื่อความรับรู้ความเข้าใจร่วมกันปฏิรูปประเทศไทยกับมหาวิทยาลัยรังสิตพักกันสักครู่หนึ่งก่อนครับ